สูตรคูณเป็นแนวทางที่เราพัฒนามาจากประสบการณ์ และข้อมูลจริงอ้างอิงจากงานวิชาการ เน้น 3 เรื่องครับ คือคุณภาพสูง ต้นทุนต่ำ และผลผลิตสูง เราไม่ใช่แค่จำหน่ายสินค้า แต่เราลงพื้นที่และติดตามแก้ปัญหาไปด้วยกัน และจัดอบรมวิชาการที่อัปเดตตลอดครับ
พี่มาทำสวนโดยที่ไม่มีความรู้ มีความรู้สึกว่าคือพี่ต้องวิ่งหาความรู้เอง ต้องอ่านหนังสือเอง ต้องค้นคว้าเอง พอเจอน้องตาคูนปั๊บ ปรากฏว่าน้องตาคูนเอาความรู้มาเสิร์ฟถึงในสวน ก็คือทำให้เราจัดการสวนได้ง่ายขึ้น โดยที่น้องๆคือคอยดูแลให้คำแนะนำตลอดเวลา จุดเด่นของตาคูนเลยคือนำความรู้วิชาการเข้ามาจัดการสวนได้จริง
เมื่อตราคูณเข้าไปแนะนำเราก็ได้ความรู้มากขึ้น แล้วก็รู้จักสลับกลุ่มยา ดูแมลงเป็น ดูว่าต้นทุเรียนเราป่วยเป็นอะไร ประมาณนี้เราก็เวลาเรามีปัญหาน้องเขาก็เข้ามาทันเหตุการณ์ทุกครั้งเขาไม่ได้มาแค่ขายปุ๋ยขายยาอย่างเดียว แต่เขาแนะนำเราตลอดเวลาเรามีปัญหาค่ะ
ตาคุณเนี่ยยังมีการอบรมประชุมสัมมนา แล้วก็นำท่านอาจารย์ที่ให้ความรู้กับชาวสวนมาอบรมทุกระยะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ
พอหลังจะมารู้จักกับคุณก็มีน้องๆเข้ามาช่วยให้คำปรึกษาช่วยให้ความรู้เรื่องการใช้ยาการแต่งกิ่งการแต่งลูก
การที่ตาคุณมีนักวิชาการมาติดตามผลงานหรือว่ามาคอยให้คำแนะนำครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากเพราะว่าเหมือนตัวผมเองครับผมไม่ได้จบทางด้านเกษตร หรือว่ามีประสบการณ์ทางด้านเกษตรมาเลย แต่ว่าทำได้เพราะว่านักวิชาการตาคูณ